นี่จะสิพามาเบิ่งหมี่เด้อค่ะบัดนี้ หัวหมี่ที่แจ้ออกไว้เนาะค่ะ แจ้ออกไว้แล้ว พร้อมที่สิ ทอหรือว่าสิตำนั่นล่ะค่ะ นี่ค่ะแจ้ไว้แล้วเฮ็ดไว้เรียบร้อยแล้วก็สิ ปั่น หลอดเฮ็ดเป็นหลอด แล้วก็สิ ตำ เป็นผืน นี่
ลายๆหน่อยๆที่ก็มันมีบักหมาก
ค่ะ อ๋ออันนี้เป็น มี
เออมีบักหมาก
ดอกหมากสร้อยดอกหมากเนาะค่ะที่
ที่หน่อยๆ
อันเอามาเฮ็ดที่มาพามาเบิ่งอันมัดอยู่ตอนนั้นเนาะค่ะตอนนั้นมัดอยู่ วันนี้แก้ออกแล้วเนาะค่ะแก้ออกแล้วสิ ตำหรือว่าถ่าเฮ็ดเครือยืนอยู่เนาะค่ะ ก็ปั่น ถ้าแล้วก็สิ ปั่นหลอดเป็นหน่วยหลอดแล้วก็จั่งสิได้ ตำได้ทอเนาะค่ะ อันนี้สีนี่ สีส้มๆแดงๆชมพูนี่มันมีอิหยังน้อเนาะนี่
อันนั้นมีอันมีขอน่ะมีขอสีล้วนวลี
โอ้ อันนี้เป็นมีขอ สองผืนนี่
นี่มีสอยดอกหมากหัวเดียวละหมู่นั้นแม่น
นี่สร้อยดอกหมาก นี่ค่ะสร้อยดอกหมากเด้อ มาเบิ่งตอนนั้นกำลังสิมัดเรากำลังมัด อันนี้เราแก้ไว้แล้ว อันนี้ที่ เฮ็ดไว้นี่ก็จะเป็นเส้นไว้ใช้ เส้น
เป็นลวงแล้วก็ตำเป็นชุด
ลวงเนาะค่ะ
ตำเป็นชุด
เส้นลวง
เป็นมีกับพื้นเป็นชุดหนึ่ง
เส้นลวงแล้วก็เป็นมีกับพื้นเวลาตำมีเข้าไปก็เอา สีนี่มาเป็นเส้นลวง
คันมีพ่อ
ค่ะ
ตรงเราก็ตำพื้นไปให้มันเป็นชุดของมันนะนั่นล่ะก็เลยเป็นนั่น เส้นสีนั่นถ้าเป็นตำพื้นน้ำ ทั้งลวงทั้งตำพื้น
ที่ได้เป็นชุดหนึ่งเนาะ
ได้เป็นชุดหนึ่ง
นี่ได้เป็นชุดหนึ่งนี่ นี่ค่ะสีเดียวกันนี่
พื้นมันก็ตัดเสือ
สีนี่กับสีนี่ เป็นสีพื้น
มีมันก็ตัดเป็นกระโปรง
ตำมีพ่อแล้วก็สิตำอันนี้ ตำสีพื้นนี่ต่อไปเพื่อว่าสิได้เป็นชุดหนึ่งไว้ถ้าตัดเป็นชุดเป็นเสื้อเป็นกระโปรง ประมาณนั้นล่ะค่ะ
สีเดียวกันดอก เป็นชมพูเดียวกัน
นี่ค่ะ สีพื้น เฮ็ดไว้ ถ้าเส้นยืนอยู่ เส้นยืนกำลัง สิเฮ็ด
ของก็เกียง
<laughs> พุ่นกำลังสิแกงใส่นั่นล่ะ พาไปเบิ่งแล้วว่างหัน วางก้อนทิพก้อนน่ะเนาะเบิ่งแล้วแกงเส้นไหมเนาะ เป็นเส้นยืน เป็นเครือมันวานสันเถาะ เครือหู อันนี้ ได้เครือแล้วก็สิย้อมเนาะค่ะย้อม เครือแล้วก็สิ
มาสืบ
ได้มาสืบหูกหรือว่ามา
ผูกมาต่อใส่ฟืม
นั่นล่ะต่อใส่ฟืมแล้วจั่งสิได้มาปั่น หลอดอันหมู่นี้ไปตำ แล้วตอน สืบก็สิพามาเบิ่งอีกตอนตำก็สิพามาเบิ่งอีก เนาะค่ะ อันนี้ก็สิเป็นอันนี้ก็เป็นพื้นคือกันตัวนี้ สีนี่
เป็นพื้นเป็นชุดคือกันบาดนี้บ่เฮ็ดมีหมด
โอ้เป็นชุด
บ่เฮ็ดมีทั้งสองตรงสิเป็นมีกับพื้น
มีกับพื้นเอิ้นชุดหนึ่ง
เอิ้นชุดหนึ่ง
โอ้ คนละสี อันนั้นสีชมพู อันนี้สี
สีม่วงดอกรัก
ม่วงม่วงดอกรัก ก็สิเป็นชุดนี่เป็นชุดสีพื้นนี่ค่ะ ย้อมแล้วเรียบร้อยไว้แล้ว เวลาตำมีแล้วแล้วก็สิตำพื้น เอิ้นชุดหนึ่ง ค่ะ
เป็น
รวมอยู่ในนี่ทั้งหมดนี่เป็นหาชุดเด้ค่ะพี่น้องนี่
เอิ้นเป็น10ตรงสมมุติว่าเด้
นี่เป็น นี่ค่ะเป็นหาชุด หรือว่าเป็นผ้าซิ่นก็สิเป็น10ตรงนั่นล่ะ
อืม
เพิ่นเอิ้นเนาะ
ชุดละสอง
น่าจะคือบ่แกงหน่อไม้
จ้าขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้ค่ะ สวัสดีจ้า
นี่หยังก็พ่อใหญ่
เจ้าคือบ่